อ่าวันนี้เราจะมาโปรค่าย Fuckcheat กัน ค่ายค่ายนี้โหดจริงๆนะครับ เปิดตามปกติ โอเค เราจะหาห้องกันนะครับที่คนเยอะๆมันจะได้สนุก กดไม่ไปวะ โอเคนะครับ ค่ายนี้เนี่ยฟังก์ชันเยอะพอตัวนะครับ
All right, let's move out.
จะสังเกตว่าเราโดนนำอยู่นะครับ นะโดดสูงจะเป็นอย่างนี้นะครับ กดสองครั้งโดดสูงเลย โอเค แล้วก็
Fire in the hole!
Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
เด้ปืนล่าหัว เอ็ม พี เจ็ด
Headshot. Chain headshot.
เดี๋ยวผมจะให้ทั้งเว็บทั้งเพจเลยนะครับ
Chain headshot.
Headshot. Chain headshot.
โอเคเราจะ <coughs> เดินแล้วก็ยิงเดียวเลยนะครับ จะได้ ไม่รอช้า เหี้ยสัตว์ โอ้ฝั่งนู้นก็โปรอีกควายไม่ได้มีแค่กูด่าฝั่งนู้นบ้างดิ
Headshot.
เดี๋ยวกูไปชดสไนเลยชิบหาย
Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Red team win.
โอเค แล้วก็ รีวิวไม่มากแล้วกันเนาะ โอเคครับ สุดนี้สวัสดีครับ